สวัสดีท่านผู้ชม สบายดี สบายดีตอนสายๆ พี่น้องจ๋า เข้าสวนเก็บผักอีกแล้ว มื้อนี้สิเอาของไปขาย กำลังเก็บหมากหน่ำอยู่ หมากหน่ำก็เก็บขายหลายรอบแล้ว นี่ท่านผู้ชม ลูกมันเนี่ย แต่ว่าส่ำนี้ยังน้อยโพด ยังอ่อนอยู่ นี่ ส่ำนี้ก็ยังน้อยอยู่เด้ ใหญ่กว่านี้จักหน่อยเนาะ นี่ มันก็ออกลูกอยู่ นี่เก็บส่ำนี่พี่น้อง หน่วยใดน้อยโพดก็บ่เอา เอาแต่หน่วยแบบพอดีกิน ถ้าหน่วยแก่หลายก็กินบ่ได้อีก หน่วยพอดี กำลังพอดี พอดีหวาน หมดหรือยัง นี่หมากน้อยมันกำลังเป็นคอลอแค่แหละ เตรียมเก็บของไปขาย อันนี้เก็บบ่ได้หลายๆ เด้ มันบ่ค่อยเป็นหลาย มื้อนี้ได้ส่ำนี้ ปกติมันสิหลายกว่านี้ หมากหนามของเรา โอ้ย ได้หน่อยเดียวนึง สิได้พอ 50 บาทอยู่บ่ฮะ นี่ท่านผู้ชม หมากหนาม สวัสดีท่านผู้ชม วันนี้เราก็เตรียมของไปขายเหมือนเดิม เอาล่างไว้ ก็เลยแม่งบ่ต้องเอา สิเฮ็ดทุกอย่าง 10 บาทเนาะ สิขาย 20 บ่ได้ มันแพง หมากบวบนี่ก็สิขาย 10 บาท เอาไปเลยห้าลูก สี่ลูก ห้าลูก หกลูก สองลูก สามลูก สี่ลูก แถมหน่วยน้อยให้อีกห้าลูก จะขายถุงละ 10 บาท ได้ขายอยู่บ่ หมากถั่วก็กำละ 10 บาท หมากน้ำก็ 10 บาท ถ้าขายอัน 20 มันแพง เขาบ่ซื้อ ส่วนใหญ่ก็เหลือ นี่ หมากบวบนี่ ปิดขนมันออก หนึ่งลูก สลับกัน ลูกงาม ลูกขี้ร้าย ลูกน้อย ลูกใหญ่ สาม นี่ สี่
ถ่ายแล้วนี่
ห้า
ถ่ายหมดนั่น
อ่ะ โพสต์ โพสต์
กินบ่ละบ่มักแล้ว ถั่วหลาย เออ มักแล้ว ก็มักแล้วลูก
ใส่หกลูกพุ้นเด้พี่น้อง หมากบวบนี่ ถุงละ 10 บาท จังซี่ละปลูกหลายก็กว่าสิได้ขาย
กดออกตัว
แต่ว่าเห็ดก็ออกบ่หลายแล้ว เนี่ย ถ้ามันเฒ่าบ่ต้องเอาไปขายเห็ดนะ แต่มันก็
แบบมันออกทีละดอกสองดอก
มันออกหน่อย
มันพร้อมกัน
หนึ่งลูก สองลูก ใส่หน่วยๆ นำ สาม สี่ ห้า หก ใส่ไปเลย เจ็ด เจ็ดลูก 10 บาท เดี๋ยวรอเบิ่งว่าสิได้เงินจักบาทเบิดนี่ หมากบวบถุงละ10 บาทนะจ๊ะ บ้านนอกเขาพี่น้องหลายคนบอกคือขายถูกแท้บ้านนอกเขา ขายแต่ละอย่างบ่เกิน20 บาท ถ้าเกินหันนะมันแพง แต่มันบ่เฒ่าเด้อพี่น้องมันหน่วยใหญ่ซื่อนี่ หนึ่งลูก หน่วยใหญ่ก็ใส่กับหน่วยน้อยนี่เอาสอง สาม สี่ ห้าหก พอบ่10 บาท เติมอีกลูก หน่วยน้อยผู้ดีแกง ขายแพงเขาบ่ซื้อ ถ้าขายถูกเจ้าของสวนขาดทุน เอาพออยู่ได้ คนขายอยู่ได้ คนซื้ออยู่ได้ นี่ ลูกใหญ่ๆพี่น้อง หนึ่งลูก สอง สาม สี่ ห้า พอว่า10 บาท ใส่อีก ลูกเล็กๆ เอา หน่วยใหญ่หน่วยน้อยหน่วยขี้ไล่ คะกันไป นี่มันหน่อยพวกว่า10 บาท
พอแล้ว
ทุกอย่างคือต้นทุน ถุงพลาสติกนี่ก็ซื้อ ผสมกันนะหน่วยสั้นหน่วยยาวหน่วยน้อยหน่วยใหญ่ หนึ่งลูก มันคือมีแต่หน่วยน้อยหน่วยใหญ่แต่ สองลูก
ใครต้องการจองเข้ามาได้เลยพี่น้อง
สามลูก สี่ลูก ห้าลูก 10 บาท แถมอีก ไม่ใส่ละ หน่วยน้อยไม่ใส่เบิดละ อ้าว หกลูก 10 บาท หมากน้ำกับ บ่ค่อยเป็นหมากแล้ว ปลาซุ่มหน่วยใหญ่ได้สนะ หมากยาวนี่แหละมันสิ มันสิใส่ได้บ่หลายหมากยาวเนี่ย
เอาเลย
4 ลูก 10 บาท มันหน่วยยาว
ฮะ ประมาณสองสามถุงนี่แหละ ประมาณสามถุง เฮ็ดบ้านนี่บ่ได้ใส่ถุง ประมาณสามถุงนี่แหละ
10 บาท แล้วพอใส่แล้ว แล้วก็ใส่ถุง ใส่ไป ตัวใดอันนั้นบ่เอาเด้อ แต่ว่าหน่วยใหญ่ ใส่หน่วยกลาง หน่วยน้อย สลับ 10 บาท ใส่ไปเลย สี่ลูก ห้าลูก ถ้ามันเศษก็ใส่ไปโลด หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ลูก 10 บาท ลูกใหญ่ๆ สวยๆ แถมอีกก่อน ห้า บัดถุงใหญ่คือใหญ่ที่สู บัดถุงเท่านี้คือใหญ่ เลือกเอาเองโลดแม่ค้า เลือกเอาเองโลดลูกค้า ถุงใดใหญ่ก็เอา ถุงใดน้อยก็บ่ต้องเอา เอาไปเลย 10 บาท 10 บาท ลูกสวยๆ ใส่หน่วยน้อยให้ แถมกับหน่วยใหญ่
10 บาทพี่น้อง กำละ 10 บาท
อ้าว แถมไป พอหรือยัง 10 บาท ขายกะบ่ได้หลายดอก ได้เทื่อละ 200-300 400 บ่เกิน 500 บาท แต่มะเขือเทศมันขายยาก ขายบ่ได้ มันไม่มีคนซื้อ สอง สาม สี่ ห้า พอหรือยัง ห้าลูก อันนี้แมงบ่ได้ ห้าลูก ก็มีแต่นั่นแหละ หกลูก สวยๆ พอหรือยัง 10 บาท นี่ขึ้น อันนี้แท้ อ้าว ได้จักถุงบักน้ำ ให้แม่น้องเมยไปเลาะ ยายรุ่นแล้วไปแต่เช้าแล้วเบิดแล้ว แล้วไปอันหม่องเขาเจ้า เฮือนงานเขาเจ้านี่ หมากยาวนี่มันสิใส่แนวใด แท้จริงเนี่ยมันได้สองลูก มีดเด้ค่ะ มีดในทางเห็นอยู่ เดี๋ยวจะหักนะจ๊ะ มันยาวแล้วมันใส่ยาก แล้วมันดูเหมือนหน่อย สามแล้ว เอาสี่ลูกพอ สี่หรือห้า สี่ ห้า สี่ มีแต่ลูกสวยๆ ตัวนี้ 10 บาท เอาอะไรมากมาย เขาเอาไปใส่แกงนะ เขาใส่บ่หลายเนาะ เอาถุงหนึ่งเนี่ย ใส่สองเทื่อสามเทื่อใส่ หนึ่ง สอง สาม สี่ พูด อันนี้คือ 10 บาท ท่านผู้ชม
บ่เบิดกับพู้นแหละ
คันบ่เบิดกะ
ตลาดมื้อแลง ตลาดบ้านดงมื้อแลง
วันอังคารวะ
อังคาร
ถ้าไปขายบ่เบิดก็สิไปตลาด ตลาดบ้านเบาอ่อยมื้อแลง
มีคนซื้อแล้ว
อะไรอีกแล้ว
ไว้เลยจ้า
หากะโพสต์ลงคือมีคนซื้อแล้ว
ซื้อไว้แล้ว
เขาซื้อเท่าไหร่ จองเบิดบ่
เอาไปเอื้อย
คือบ่เบิดจักเทื่อ
เขาซื้อจักบาท
เอาน้ำเต้า 50 บาท
พออยู่ จักถุง
บาท
หกถุง น้ำเต้าหกถุง 60 บาท เขาเจ้า 50
ถั่ว 50
เหลืออยู่ถุงหนึ่ง
เห็ดเอาบ่
เห็ด เออ ถั่วนะเอาเก้า เออ เป็น 90 บาท
ถั่ว 90 บาท
เก้ามัด เฮ็ดจังได้สามบ่
สาม
สามถุง
เอาบ่เห็ด
10 บาทพี่น้อง 10 บาท เบิ่งแน่ มีแต่ลูกสวยๆ 10 บาท จะขายทุกอย่าง 10 บาท
อีก 50 บาทเอามาบวก
มาบวบ
แล้วมันเหลือจากถุงแยกไว้
บวบหาทง
ของเขาเจ้า สรุปก็จะซื้อเท่าไหร่ทั้งหมด
250 บาท
250 บาท
เดี๋ยวมา
หมากน้ำ
สองร้อยห้า
หาถุงเหลือถุงหนึ่งหมักทั่วเลย9 กรัม
เก้ากรัม
กับ
มันเหลือได้จะกรัมนะ
10 ปลายละ
มัน10 กว่ามันเหลือแค่บหลายหมักบวบบวบจากถุง
เรือบ่ละ บวบหา
ห้า
หาถุงอันนี้จะไปจากถุงหมักบวบนี่
ทง
นับเบิ่งดู เอาไปส่งเร็วๆ
ถุงละเท่าไหร่ถุงละ10 บาท
บวกนี่นะ
10 บาท
เด็กถุงละ10
เบิ่งในพี่น้องงามเด้อันนี้บ่ได้เท่าเด้นี่
มักเครือและแถม
เพื่อสิ
สาวร้อยว่าสิเอาไว้กินเองบ่
เราสอนเราช่วยกินเอง
กินบ่เบิดดอก
เออ 10บาทแล้วอ่ะ
เพื่อสิได้เก็บเทื่อนึงนะมันเป็นอาทิตย์เนาะเพื่อสิใหญ่
เออ เออเฮิงได้ทีละเทื่อ
มันบ่ได้เก็บซุมื้อเด้พี่น้องอันนี้บางเทื่อแล้วก็3-4มื้อ 4-5มื้อแล้วแต่
เดี๋ยวนี้มันอึดมาทั่วของตะแก้วบ่ได้ง่ายนะ
มักทั่วอึดแล้วเดี๋ยวนี้นะ
10 บาทนะนี่น้อยนึงเราไปขายวานเนี่ย
แมงจีให้จี จะลน
เดี๋ยวนี้เริ่มน้อยเมื่อก่อนนะกำห้าวผิด10
เบิด
บาทเดี๋ยวนี้นะก็บ่หลายแล้ว
มันอึดแล้วมันเบิดแล้ว
มันเริ่มอึด
เรามัดน้อยๆมัด10 บาทเรา
เอาไปเจียว
เนี่ยพี่น้องกำละ10 บาทถามว่ากำน้อยหรือกำใหญ่
ตะแก้วเราไปขายไม่ได้ง่ายเลย
ก็บ่ได้เอาเปรียบผู้บริโภคดอก เท่ากับตลาดเขาเจ้าขาย
พอดีเต็มกำนี่แล้ว10 บาทนี่
บาทก็
อันนี้
กำละ 10
หกเจ็ดพันกีบ
มันง่ายเลย
บาทเนี่ย
เนาะ
อันนี้มันง่าย
เราไปซื้อเราไปซื้อบ่ได้
เดี๋ยวกำพอใส่นับเบิ่งดู
มันจุกอหย่าง
มากน้ำเต้าได้6 ถุงเขาจอง5 ถุงเหลือถุงเดียวที่เอาเบิร์ดก็บ่เอา
จ้ะ
อันมักบวบ5 ถุง ได้ยักถุงแล้วมักบวบ มีใช้ถุงเอามาดู
ตรงบอลเก่า
แม่ ได้กลับมาตัวนะ
บอนเก่าบอนแดง
ฮะ
จักผู้นับไป
14ได้140หมักบวบมันยาวมันก็ใส่ยากเนี่ยหน่วยอ่อนนี่พี่น้อง
หักครึ่ง
หัก
ปีคือวาน
หักครึ่ง ใส่เข้าไป
คือ
10 บาท
บ่ใช่มันก็เชื่อแน่บักตัว
อันนี้หักบ่ได้หรอก
ถูกมัน
ปีคือวานนี่ค่ะ
3
ย้ายพอดีได้มัดหนึ่งนะ
นี่แหละฮะ
เพื่อปี
4
ตัวปีเคยจำบ่
ใช่
ปฏิเสธ
นะท้องเราก็เพาะขึ้นเด้
บ้านไปกินยามันเพิ่นต้มห้อนเบิดทองหมอ
เพาะ เราก็เพาะเราบ่ขึ้น
ยาให้กระเพาะช่วยเพื่อนมานาง เพื่อนนะ
ที่ไปแกมาส่งเรา
เดี๋ยวจะรวมดู แยกให้ลูกค้า หนึ่งลูก สองลูก สามลูก มีแต่ลูกอ่อนๆนะพี่น้อง
จะกลับมาหากันอ่ะ
สี่
มาทำไง
ห้า เอาใส่เบิร์ดรถ หก แถม เจ็ด
พูดเหี่ย
แปดลูกเอาไปเลย เก้า
สิบ
10เอาสุดท้าย
โอ้
10 บาท
เปล่า
สบายดีพี่น้องจ๋า
10 บาท ถ้าบอกว่าแพงก็ไปซื้อกินเองนางกอย
มุนเอาไป เอารถเข็นไป
ไง
เอาไป
หนาใน
ไปไป
นาง
เอาแม่
น้องกลอยใจ
มาชมพู จองสอบ
นี่
มาไว้
ถุงละ10 บาทได้จักถุงอันนี้
ลอย
หมกบวบใครได้จักถุง หนึ่ง สอง สาม
จำทงจำไป
สี่
เนี่ย
ห้า หก
เพื่อที่ได้ 10 บาท
ได้
เจ็ด
คือหน้าบูดแท้
แปด เก้า
ออกมาแดด
คือหน้าบูด
10 11
บ่
12 13
คนบ่ได้หัว
หัวบ่
14
บ่ไป
ยุ่ง
15
น้ำ
นาง
16 17
ไปแต่คนเลยฮะเครียด
ส่ง
หน้าบูดแท้ๆ
17 ถุงได้ 170 บาท
เครียดหัวบ่ไปน้ำ
เอ้ย
อยู่บนสวน
บ่ หน้าบูดบ่
อันนี้ได้17ถุงมักน้ำเต้าได้6ถุง
เอ้ย
มักทั่ว จะกำ
สิบไปก็ทำ
พริก
14
15 กรัม
3
15 15
15 150 อันนี้ 17 170
นั่งพี่แม่
มาแม่
เป็น200 300 320
ร้อยหน้าบูด บ่
อันนี้
ร้อยคือหน้าบูดอยู่
6 ถุง 60
อยู่ในกับหัวเอียเอียเอีย
เออ หน้าบูดแท้ๆ
มันห่อนไป
140มัน
บ่
แม่นบ่
คือหน้าบูดแท้มันเนื้อลายกับปากมันคืออ้วน
และเฮ็ดประมาณ2 ถุง
3ไป
สาม
ถุงละ10 บาทหรือซาว
มีแต่พ่อ
สาวจ้า
480
ทั้งหมดเท่าไหร่400กว่า พอ500อยู่
500เนาะอันนี้3ถุง
500
440ไปรวมเบิด
พอดี500
อันนี้บ่ได้ขายมีคนซื้ออยู่บ่ดิ
บริการที่แถว
หืม
ของบ่แทม
เล่น
บ่ได้ขาย
มาคือหมักกับหมักกันทั่วหมักทั่ว
ตู้เย็นเฮาในเฮือนได้ครับเป็นเดือน2 เดือนบ่ได้ใส่นี่นะ แต่อยู่หอนแล้วคือเก่าอยู่
อันนี้บ่ได้เก็บเบิดได้ยังบักหลาย
แล้ว สิเก็บมาไว้ใช้ตู้เย็นอยู่เฮือนไว้ ตู้เย็นในนอกคันนี้ตู้เย็นในนอก
นั่นแหละพี่น้องจ๋ามานี่ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศในเพียงเท่านี้
แถมหมักทั่วก็ว่าใส่ถุง
มีเขาเจ้าจองไว้อยู่ เท่าไหร่นะ
250
250 บาทเสียไปส่งลูกค้ามีทั้งบวบ มักน้ำเต้าหาถุง
เฮ็ดครัว
อันนี้หาถุง มักทั่ว
เก้า
จุ่งเท่าไหร่
อยู่น้องเตะ
เฮ็ดได้ครับบ่ได้เอาบ่
น้องแต่เฮ็ดเจ้า
เฮ็ดเอาสามถุง
เฮ็ดนะเบิดเลยเอา
แต่ก็แหวะ
มันเบิดเท่านี้ได้เท่านี้
ไป
แม่
ขอบคุณลูกค้าทุกคนที่สนับสนุนและก็อุดหนุนเรา ให้มีชีวิตอยู่ต่อได้ปลูกต่อพี่น้องคันขายบ่ได้ก็สิบ่ปลูกมันขายยาก เนาะขาย10 บาทยังมีผู้ซื้อ เนี่ยมึงแน่ถุงละ10 บาทนี่
ประมาณได้สิใส่เห็ด
นี่ถุงละ10 บาทนี่เอายังมากมายนี่10 บาท
จำสิกิน10 บาทก็กินบ่เบิด
ใส่อยู่3เทือ ไปแล้วท่านผู้ชม บ่
บายดี
ไปขายสิ
หน้าบูดเลยนี่
ไปขายมึงไงพี่น้องนี่
มาคบไก่ฟังเอาไว้
ไม่ ไปขายผักเดี๋ยวนี้
ตายแล้วป่านนี้
เร็ว หาเงินซื้อแพมเพิร์ส
เงิน
ซื้อนม